อยู่ตรงนี้ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนมาทานข้าวกลางวันค่ะ ประจำค่ะเพื่อนๆมากิน กินไม่เผ็ด ถ้าทำกับข้าวก็เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ก็ต้องซื้อมาทำ นะคะ เราก็มีเวลาไปทำทีเนาะทำแกงทำอะไรก็แล้วแต่ ก็ใช้เวลานาน กว่าจะเสร็จนะคะ อร่อยนะคะ เพราะว่า เป็น ถ้าทำกับข้าวก็เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ก็ต้องซื้อมาทำ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ นานๆจะแล้วก็กินง่ายๆแบบนี้ ถ้าทำเองมันก็ใช้เวลาเยอะ ใช้เวลาเยอะใช้ต้นทุนเยอะด้วยค่ะ ไข่ดาวจ้า แม่บ้านสมัยใหม่เนาะ ฝากท้องไว้กับ แล้วก็กินง่ายๆแบบนี้ ถ้าทำเองมันก็ใช้เวลาเยอะ ใช้เวลาเยอะใช้ต้นทุนเยอะด้วยค่ะประจำค่ะเพื่อนๆมากิน กินไม่เผ็ดเป็นร้านที่มากินประจำเลยแล้วก็ รับรองความสะอาดปลอดภัยค่ะ ภัย ถ้าเรามากินอาหารจานเดียวอย่างนี้ ก็อิ่ม อยู่ตรงนี้ แล้วก็กินง่ายๆแบบนี้ ถ้าทำเองมันก็ใช้เวลาเยอะ ใช้เวลาเยอะใช้ต้นทุนเยอะด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ มาทานข้าวเที่ยงกันจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆทำเองเนาะ ต้นทุนเยอะก็ ค่อนข้างจะ เพื่อนๆทำเองเนาะ ต้นทุนเยอะก็ ค่อนข้างจะ แม่บ้านสมัยใหม่เนาะ ฝากท้องไว้กับ ถ้าทำกับข้าวก็เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ก็ต้องซื้อมาทำ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนมาทานข้าวกลางวันค่ะ เป็นร้านที่มากินประจำเลยแล้วก็ รับรองความสะอาดปลอดภัยค่ะ ภัย อร่อยนะคะ เพราะว่า เป็นจานเดียวนะคะ มาทานข้าวเที่ยงกัน ผัดกะเพรา ประจำค่ะเพื่อนๆมากิน กินไม่เผ็ดแล้วก็กินง่ายๆแบบนี้ ถ้าทำเองมันก็ใช้เวลาเยอะ ใช้เวลาเยอะใช้ต้นทุนเยอะด้วยค่ะเป็นร้านที่มากินประจำเลยแล้วก็ รับรองความสะอาดปลอดภัยค่ะ ภัย เป็นร้านที่มากินประจำเลยแล้วก็ รับรองความสะอาดปลอดภัยค่ะ ภัย เดี๋ยวเนี่ยจะจะประหยัดแล้วก็ง่าย แล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยเราก็ได้เวลาไปทำอย่างอื่น บานปลายค่ะรายจ่ายก็จะบานปลายเบาๆเบาๆกิน เพื่อน จานหนึ่งก็อิ่มค่ะ ก่อนกินเผ็ดเยอะไป พออายุมากแล้วก็จะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ ผัดบอก ก่อนกินเผ็ดเยอะไป พออายุมากแล้วก็จะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ ผัดบอก จากเอาเวลามาทำกับข้าว เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าจะเสร็จ ทำแต่ละทีเนาะทำแกงทำอะไรก็แล้วแต่ ก็ใช้เวลานาน กว่าจะเสร็จนะคะ จะประหยัดค่ะ แต่ถ้าครอบครัวมีคน หนึ่งสองคนนี่ก็ อาหารจาน ร้านที่มากินประจำค่ะเบาๆเบาๆกิน เพื่อน จานหนึ่งก็อิ่มค่ะ ทานข้าวเที่ยงกันนะคะ อาหารจานเดียวค่ะ จะประหยัดค่ะ แต่ถ้าครอบครัวมีคน หนึ่งสองคนนี่ก็ อาหารจาน นี่ จากเอาเวลามาทำกับข้าว เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าจะเสร็จ ทำแต่ละอาหารตามสั่งค่ะ นะคะ เราก็มีเวลาไปทำเอา ให้หลานค่ะ ร้านนี้ได้เยอะค่ะ สวัสดีค่ะ มาทานข้าวเที่ยงกันจ้าเพื่อนๆจานเดียวนะคะ มาทานข้าวเที่ยงกัน ผัดกะเพรา เพื่อนๆทำเองเนาะ ต้นทุนเยอะก็ ค่อนข้างจะ จานเดียวนะคะ มาทานข้าวเที่ยงกัน ผัดกะเพรา คลิปนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ เผ็ดหรอกค่ะผัดกะเพราราดข้าว กินเผ็ดไม่ค่อยได้ เผ็ดหรอกค่ะผัดกะเพราราดข้าว กินเผ็ดไม่ค่อยได้ เจ้าประจำค่ะเพื่อนๆมากิน กินไม่เผ็ด จะ บานปลายค่ะรายจ่ายก็จะบานปลายเดี๋ยวเนี่ยจะจะประหยัดแล้วก็ง่าย แล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยเราก็ได้เวลาไปทำอย่างอื่น